มดตัวเล็กแต่มีพลังมหาศาล เรื่องราวของนักจัดการตามธรรมชาติ ในป่าที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา มีสิ่งชีวิตเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มองข้ามอยู่เสมอ แต่รู้หรือไม่ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้กำลังทำงานหนักอยู่ทุกวัน เพื่อรักษาสมดุลของโลกใบนี้ สัตว์ตัวจิ๋วที่กำลังพูดถึงนี่คือมดนั่นเอง ลองจินตนาการถึงโลกที่ไม่มีมดดูสิ เศษอาหารที่ร่วงหล่นยังคงกองอยู่เต็มพื้น ใบไม้ที่ร่วงโรยจะไม่ได้ถูกย่อยสลายอย่างรวดเร็ว ดินจะไม่มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม เพราะมดคือหนึ่งในผู้จัดการธรรมชาติที่ทำหน้าที่เหล่านี้ได้อย่างไม่มีใครเทียบ มดเป็นสัตว์ที่มีความหลากหลายทางสายพันธุ์อย่างไม่น่าเชื่อ โดยทั่วโลกมีมดมากกว่า 12,000 สายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์มีหน้าที่และบทบาทในระบบนิเวศที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่มดยักษ์ที่ช่วยป้องกันศัตรูพืช ไปจนถึงมดงานที่ช่วยย่อยสลายซากพืชและสัตว์ คุณเคยสังเกตหรือไม่ว่า มดตัวเล็กๆ สามารถยกวัตถุที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวมันเองได้ถึง 50 เท่า นี่เป็นเพราะโครงสร้างของร่างกายของมดที่ออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ความสามารถในการทำงานเป็นทีม มดไม่ได้ทำงานคนเดียว หรือควรจะบอกว่าตัวเดียว แต่พวกมันจะสื่อสารกันผ่านสารเคมีที่เรียกว่าฟีโรโมน เมื่อมดตัวหนึ่งพบอาหาร มันจะปล่อยฟีโรโมนไว้เป็นเส้นทางให้มดตัวอื่นๆเดินตาม การทำงานร่วมกันนี้ช่วยให้พวกมันสามารถขนอาหารชิ้นใหญ่กลับรังได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ มดไม่ได้เป็นเพียงผู้เก็บกวาดตามธรรมชาติ แต่ยังช่วยในการฟื้นฟูป่าและกระจายเมล็ดพันธุ์พืชอีกด้วย ตัวอย่างเช่น มดบางชนิดมีพฤติกรรมปลูกป่า โดยการนำเมล็ดพืชกลับไปเก็บไว้ในรัง เมล็ดเหล่านี้จะมีโอกาสเติบโตเป็นต้นไม้ใหม่ ช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพให้กับป่า นอกจากนี้ มดยังมีบทบาทในการควบคุมศัตรูพืช มดบางชนิดล่าแมลงที่เป็นอันตรายต่อพืชผลทางการเกษตร ช่วยลดการใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช และยังช่วยรักษาสมดุลในระบบนิเวศ มดเป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวได้เก่งมาก พวกมันอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่ป่าดิบชื้นไปจนถึงทะเลทรายอันแห้งแล้ง บางสายพันธุ์สามารถสร้างรางใต้ดินที่ซับซ้อนราวกับเมืองใต้พิภพ มีทั้งห้องเก็บอาหาร ห้องสำหรับตัวอ่อน และแม้กระทั่งห้องนอนสำหรับราชินีมด ชีวิตของมดสอนให้เราเห็นถึงพลังของความสามัคคีและการทำงานหนัก ความสำเร็จไม่ได้มาจากขนาดของร่างกาย แต่เป็นความพยายามในการทำงานเป็นทีม มดอาจดูเล็กในสายตาเรา แต่ถ้ามองในมุมที่ใหญ่ขึ้น พวกมันคือฮีโร่ของธรรมชาติที่ช่วยให้โลกยังคงดำเนินต่อไปได้ ครั้งต่อไปที่คุณเห็นมดเดินเรียงแถวอยู่บนพื้น ลองหยุดและมองพวกมันด้วยความชื่นชม เพราะสิ่งที่พวกมันกำลังทำอาจเป็นการช่วยเหลือให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว